น้ำซุปก็จะไม่ให้เหลือใช่ไหมเนี่ย โอ้ มันหิวอะไรขนาดนั้นน่ะ หิวมากเลยเหรอ เดี๋ยวบอกให้ตากับยายส่งมาม่ามาให้ด่วนเลย เนาะ เอาไหม บอกยายต้อยกับตาหวานที่เอา บอกเดียว บอกตากับยายเดียว
ครับ
ตาหวาน
ตาหวาน
ยายต้อย
ยายต้อย
อานุกด้วย
อานุก
ส่งมาม่ามาให้หนูเลย
ส่งมาม่ามาให้หนูเลย
เพราะว่าหนูเป็นไง หนูชอบไหม
ชอบ
ชอบมากไหม มาม่ากินหมดแล้ว เหลือน้ำซุป กินน้ำซุปตามหลังอีก